สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่สมิงนะคะท่านผู้ชมซึ่งกำลังจะเดินทางไปที่ศาลปู่สมิงนะคะ นี่กำลังจะเดินทางเท้าไปนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ในงวดที่แล้วนะคะมินจะมาติดตามให้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าในงวดที่แล้วนะคะ ที่ป้าแมวได้จุดธูปเสียงทายไปนะคะท่านผู้ชมเป็นวันแรกนะคะ ที่เราได้เดินทางมานะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ที่เราได้เดินทางมานะคะท่านผู้ชมเนาะก็ปรากฏว่า เลขชุดนั้นออก927 หรือเปล่าแอดมินก็จำไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าออกเลขท้าย3ตัวนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อเราจะได้เลขท้ายเลขหน้า3ตัวอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นป้าแมวนะคะท่านผู้ชมวันนี้นำทีมโดยป้าแมวลุงก้อนเหมือนเดิมนะคะ เป็นป้าแมวมือทองนะคะ ได้จุดธูปเสียงทายให้ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ในหลายๆที่นะคะท่านผู้ชม ในหลายๆที่ที่ว่าป้าแมวเนี่ยเคยไปจุดธูปเสียงทายนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนาะท่านผู้ชมเหมือนเพิ่นจะแม่นนะคะ แม่นในการจุดธูปเสียงทายนะคะ ก็อย่างงวดที่แล้วเราก็ได้เห็นกันไปแล้วเนาะท่านผู้ชมใครที่ได้รับชมคลิปก็ออกตัวใดหน้าเลขท้าย3ตัวจำไม่ได้ไหม
927
927นะคะท่านผู้ชม 927 ออกตรงๆ
ตรงๆเลยที่ป้าแมวจุดตรงนี้ กับปู่ทำปู่สมิง
ออกเลขท้าย3ตัวเนาะ
แมน
เลขท้าย3ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะมาติดตามดูนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ธูปเสียงทายที่หน้าศาลปู่สมิงเลยนะคะท่านผู้ชม
ก่อนที่เฮาจะเบิ่งธูปเสี่ยงทายเดี๋ยวจะให้ไปฟังหน้าน้ำหวานเพิ่นว่าเพิ่นมีโชคมีลาภงวดนี้เพิ่นได้เลขหน้าของลอตเตอรี่3ตัวหน้าได้รางวัลหนึ่งแต่ว่า3ตัวหลังเกือบถือสุยแต้มเดียว
แล้วก็ได้ยินว่าพ่อใหญ่หยังคนหนึ่งที่ว่า
นั่นล่ะ คุณตาที่เป็นคณะกรรมการอยู่วัดนี่ล่ะเพิ่นสุยรางวัลที่4เพิ่นซื้อ2ใบสุยทั้งสองรางวัลเลยเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปเบิ่ง
สุยรางวัลที่4 2ใบ นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามน้าน้ำหวานกันนะคะท่านผู้ชม
ปาดคือขึ้นตรงขึ้นงามแท้
เอาเลยครับท่านผู้ชม เป็นคือจังงวดก่อนเลยครับท่านผู้ชมที่ป้าแมวจุดได้เป็น927งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้คือกันครับจะเป็นอย่างสีคล้ายๆก็ยังเพิ่นจะบังไว้แต่สุดท้ายล่ะเพิ่นก็บอกให้แบบเป็นชัดเจนครับ แบบเป็นชัดเจนแบบงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม260เนาะ260ครับท่านผู้ชม260 260ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมอาจจะไป เสี่ยงโชคทั้งเป็นสลากกินแบ่งของรัฐบาลบ่ว่าจะเป็นเลขหน้าหรือว่าเลขท้ายอย่างซี่เนาะของป้าแมวก็ ออกได้ครับผม ออกได้เพราะว่าตรงจุดนี้ปู่สมิงเพิ่นจะให้เป็นของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมหรือว่าจะเป็น3ตัวตรงๆก็บ่แน่ครับ2ตัวล่างก็เป็นไปได้เนาะการท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับ พอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทาง เพราะว่างวดที่ผ่านมาป้าแมวก็จุดขอนำปู่สมิงนี่แหละครับได้927ปรากฏว่ามาเลขท้าย2ตัว3ตัว3ตัว2ครั้งครับผม ก็ปรากฏว่าเขาตรงๆเลยเนาะ927งวดนี้พอเที่ยงก็เลยมาติดตามให้ครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะถูกอกถูกใจเนาะครับเนาะเพราะว่าหลายคนหลายท่านเพิ่นก็รออยู่ ว่าไปติดตามให้อีกในเด้อว่าซั่น พอเที่ยงก็เฮ็ดตามคำสัญญาครับมาติดตามให้กับป้าแมวเป็นคนจุดครับอยู่ตรงนี้ ครับผมต่อไปก็จะลงไปจุดอยู่ที่ ปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์ครับผมจะเป็นลุงกอด ครับผมจะเป็นลุงกอดเนาะเอา ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อว่าท่านกดติดตามไว้พอเที่ยงลงคลิปตัวเลขเด็ดๆไปท่านผู้ชมก็จะเห็นก่อนหมู่เนาะ ครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนล ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จงมีแต่ความโชคดีครับผมมีเงินใส่กันสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคไข้แพ้ไข้เจ็บเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ260
ก็เลขหน้าก็เลขหลังแล้วเนาะ
เป็นได้เบิดอยู่นี่
ตั้งทั้งทีนี่
แต่ว่าหมอดูเพิ่นทักก่อน ทักแม่นบ่
มันเป็นยังไงมันได้
01มัน10
นี่ครับท่านผู้ชมกาชาวบ้านบ่ว่าจะถูกเป็น70อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะยังเป็นเลขหน้าเลขท้ายของสลากกินแบ่งของรัฐบาล2ตัว3ตัวจังซี่ก็มีกันถูกอย่างคุณน้าน้ำหวานคือกันครับท่านผู้ชมเนาะน้าน้ำหวานนี่เพิ่นโชคดีครับเกือบแม่นได้2เด้งครับท่านผู้ชมขอเบิ่งแน่ เกือบแม่นได้สองเด้งครับท่านผู้ชมเห็นบ่714นี่ได้ไปได้เด้งหนึ่งทั้งหน้าครับผม714ใบที่หลังครับผม714นี่ได้ไปแล้ว
พอเนาะ
ได้ไปแล้วเลขหน้าสามตัว
หนึ่งมา
ถ้าข้างหลังนี่เป็น233นี่ก็ถืออีกเลขหนึ่งได้ครับท่านผู้ชมแต่นี่ของหน้าน้ำหวานเพิ่นผัดเป็น223เนาะก็เป็นว่าได้เด้งเดียวครับคือ714ถ้าเป็น233นี่โอ้หน้าน้ำหวานใบนี่ก็ 8,000 หมดแล้วครับใบนี้
174
8,000บ่
ครับคันใบนี้ก็เป็น233 174 233นี่ได้เป็นแสดงว่าใบนี้มีมูลค่า 8,000 แต่ว่าตัวนี้มันเป็น174
กลับกัน
223เนาะแสดงว่าหน้าน้ำหวานสิได้อยู่ 4,000 ครับใบนี้
กลับกันเลยพ่อใหญ่
ใส่ของพ่อ
นี่กลับกันเบิดทุกตัวเลย
ฮะถือเบิดก็ตัวบ่
นี่ เออแต่มันนั่นอยู่ถ่ายเห็นบ่นั่น
ไก่เคียง
ใส่ตัวไหนนี่บ่
นี่ล่ะ
559นี่บ่
เออ
479นี่บ่
เออ
บ่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ตัวนี้
ไหน
ตัวนี้
โอ้
ศูนย์
486 401 ของพ่อเรา486
อันนี้
410โอ้ยมันผิดกันแต้มเดียวตัวเดียวครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็แม่น
นี่เพิ่นก็ได้ทั้งหน้าคือกันตัวนี้
อันนี้ก็แม่นนี่
โอ้
เออนี่
บ่ได้ครับตัวนี้บ่ได้มันบ่
ฮะ
บ่ได้
แมน
แม่นบ่
อันนี้เป็นรางวัลที่
โอ
4หรือวันที่5นี่แหละวันที่4
้
รางวัลที่สี่นี่สิ
ที่วันที่ 4 ครับ
กลับกันทั้งสองใบเลยนี่เออ
นี่ ท่านผู้ชมโอ้ยผิดแต้มเดียวเนาะ
อืม โอ้
486 410 รางวัลที่4เพิ่นออกมีรางวัลหนึ่งออกมาเป็น 486 401โอ้ย
นี่ นี่นะจึงบอกว่า อยากฮู้
ตัวนี้มันตัวนี้ผิดแต้ม
ฮู้แล้วบ่บัด
ฮู้แล้ว
เดียวนี่
งาน
ที่เรียกมันผมมันขึ้นสองเด้งเลย
ฮู้ เอ้า
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
คันแม่น ถือเลขท้าย
จะเป็นตัวนี้เนาะ
ถือเลขหลังนำน่ะมันสิได้บ่ว่าซั่น
ร่วงอายุนั่น
ก็
มันบ่โฟกัสให้ครับท่านผู้ชมเอาเบิ่งนี่ โอ้ของพ่อเราเป็น486 410แต่ว่ารางวัลที่4ออก486 401เป็นตัวกลับกันโอ้ย และอีกตัวหนึ่งที่พ่อเราวงไว้นี่ครับท่านผู้ชม
ห้วยฟอด
559 479 แต่ของพ่อเราเป็น
ได้ปีบเลย ได้ปีบ
เจ็ด
ใช่เบิ้ง
เลยล่ะ
559 489 โอ้ยผิดกันแต้มเดียวครับตัวนี้
ใกล้แล้วมีโยกใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ถ้าเป็น479คุณพ่อเราก็ถืออีกโอ้ยสองรางวัลเลย
10 ใบมา200515
โอ้ยเกือบสองใบซ้อนเลย
โอ้ยรอบแรก
รอบแรกได้ย่อหมดเลย
แปดใบผมบอก
นี่ครับ
รอบหนึ่ง
พ่อเราก็เป็นคณะกรรมการอยู่ที่วัดกุศมิงครับผมวัดป่ากุศมิงเนาะบอกว่าคุณพ่อหรือว่าคุณหน้าน้ำหวานครับแต่ว่าหน้าน้ำหวานนี่ดวงดีอยู่ครับอย่างกี่ไร่ก็ได้รางวัลหนึ่งเนาะครับเนาะเลขหน้าสามตัว แต่ว่าก็เกือบใบเดียวเกือบได้สองรางวัลครับผมได้ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
ได้ทั้งหน้าได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
เกือบครับมันผิดแต้มเดียว
ผิด
ของเรามันเป็น174223ครับเป็น174233เราได้สองรางวัลใบเดียว
คิดว่าสิโมฆะ คิดว่าเขาสิโมฆะ
ไม่มีโมฆะ ได้ยังไงก็ถูกเหมือนเดิม
ล่างก็ได้ ออกสองตัวล่างก็ได้คือเก่า
แม่นหน้าน้ำหวาน คันมันเป็นรางวัลที่ 1 ออกจังซี่นี่ล่ะ รางวัลเลขท้าย เลขท้ายเลขหน้าก็คือกันจังซี่นี่ ก็ได้ทั้งสามรางวัล
ได้ทั้งสามรางวัล
ครับ ได้ทั้งรางวัลที่ 1 ได้ทั้งเลขหน้าสามตัว ทั้งเลขท้ายสามตัว ได้เบิด สลากกินแบ่งนี่เขาให้เบิด
แต่คนบ่เคยซื้อเลย
เอาเนาะครับเนาะ
เคยถือว่า เห็นแต่เขาถือว่าเลขหน้าเลขหลังก็อธิษฐานว่า โอ้
ตอนนี้ก็เป็นการโศกันเบิ่งผู้โชคดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อเล่าก็สองรางวัล รางวัลที่ 4 ผิดแต้มเดียวครับผม สลับกันแน่ ผิดเลื่อนแค่แต้มเดียวครับท่านผู้ชม โอ้ แสดงว่าปู่สมิงหรือว่าปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์นี่เพิ่นให้โชคให้ลาภชาวบ้านดีๆ ครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็น 70 ที่พระอาจารย์เพิ่นจุดให้มื้อหวยออกนั่นครับท่านผู้ชม ตรงเป๊ะเลยเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็รอครับ รอลุงก๊อตกับป้าแมวมาก่อนครับ เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมไปหาปู่สมิงก่อนครับ ถึงจะลงไปหาปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์เนาะครับ
ท่านผู้ชม เราก็น่าจะได้ดูเลขธูปเสี่ยงทายที่ป้าแมวจุดไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็คือเลข 260 นะคะท่านผู้ชม 260 นะคะ ก็อย่างที่แอดมินเคยบอกนะคะท่านผู้ชม นี่คือวันแรกของงวดที่ 1 สิงหาคมที่ป้าแมวมาจุด อาจจะออกเป็นเลขท้าย 3 ตัวหรือเลขหน้า 3 ตัวก็ได้ ก็ลองพิจารณาดู แล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม อาจจะไปต่างประเทศก็ได้ อาจจะไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยนะคะท่านผู้ชม ใครที่จะเหมือนแบบว่าอยากลุ้นว่าจะเป็นเลขท้ายหรือว่าเลขหน้า 3 ตัวหรือไม่ ก็ต้องยึดวันนี้เป็นหลักวันเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ก็คือเลข 260 นะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอสตาร์ชาแนล ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปหน้านะคะแอดมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ